อื้อฮือ ทีมงานมีคนเดียว <laughs>
<laughs> ทีมงานมีคนเดียว กล้ามเนื้อกระตุกก็เหมือนกัน
Hey, Leo,
อ๋อ เอา
you didn't really have an escape plan, did you?
อ๋อ จะ ตัด ตัดไปตัดมาเหรอ?
What are you talking about?
ใช่ครับ
Of course I did. You had an idea how to do it.
มึงไม่มีแผนจริงๆใช่ไหมกูมีสิ ก็
I got you out, didn't I?
เออ กูพามึงออกมาได้แล้วนี่เห็น
What do you mean you got me out?
ไหม
We got out
ฉันฉันหมายถึงใช่ถ้าเราออกมาเราออกมาด้วยกัน
together.
ไง
Yeah, yeah, sure.
ก็ แน่นอน
If it wasn't for me, you'd still be in there.
มันไม่ใช่เพื่อ
Don't forget I saved your ass.
ฉัน เออเถอะแต่อย่าลืมนะเรา
Twice. I don't know about that saving my ass part.
ช่วยเหลือกันและกัน ฉันไม่รู้ นะไอ้
I'll give you this.
คำว่า ช่วยเหลือเนี่ยมันหมายถึงอะไร
You did help out.
แต่ว่า
A little bit. <laughs>
มันก็ช่วยกันได้จริงๆแหละ
Vincent,
วินเซนต์
a little bit.
a little bit จริงๆนะนิดหน่อยนะ
Right.
เออก็ถูกมึง
อืม ทำไมคนขับมันดูคุ้น ๆ วะ ใส่ชุดเหมือนลีออนเลย
ทำไมครับ เออแหมมาไกลเชียวอะไรเนี่ย
สง สงสัยแวะ แวะ แวะมาจ็อบครับ ทำงานพิเศษ
part หนึ่งนี่ collab กันหลายคนเลย
Ed, got a minute?
เฟสมี
Be right back, guys.
คุยแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวมานะเพื่อนๆ
อืม เสียงเปลี่ยน <laughs>
<laughs> ว่าไง
I need to get up on that roof.
ไงลีโอ
Can you make it happen?
ฉันอยากจะขึ้นไปหลังคานั่นน่ะช่วยได้ไหม
You know I'm good for it.
นะฉันทำ
Just get me up.
จ่ายให้นายเยอะแล้วนะเอาไปอืม
อื
เพราะเราวางตะไบ
ม
ผ้าไหมไว้ข้างบนไงครับ
อย่าลืมเข็มแล้วได้นะครับ
อ่าเข็มแล้วได้อุ้ยลืมได้ไงวะเนี่ย
Hey, Fred.
What's up?
เออเฟส
เออเฟสว่าไง
ไป
What do you want?
Got a couple of workers here.
อืมได้เด็กมาทำงานว่ะ
Ah, sorry.
เปลี่ยนเปลี่ยนงาน อุ้ยแต่งานนี้เต็มแล้วนะเว้ย
We're full.
Sure, we could figure something.
แน่นอนสิพูดอย่างนี้ได้ไงมีของให้แล้วกัน
Guess we could use a few extra hands around here.
ก็ ได้ลูกงานเพิ่มไปไปไปทำไป
ผมไม่ได้คิดไปเอง ไอ้ ไอ้ตำรวจคนเมื่อกี้ มัน มันเหมือนมาริโอจริงไหม
<laughs> ไมริโอ
Leo, hurry up. We don't have all day. We're waiting right.
เร็วด้วยนะเราไม่มีเวลาว่างทั้งวัน
See up there?
เห็นนั่นไหมข้างบนนั่นน่ะ
Yeah. We need to get up there somehow.
นั่นแหละ
All right.
ต้องขึ้นไปยังไงหาวิธีขึ้นไป
อ้าว หาวิธีขึ้นไปเสียด้วย
ใช่ครับ ไหนผมขอไปดูหน้ามันใกล้ๆดิมาริโอจริงไหม
หาวิธีขึ้นไปเสียด้วย
Excuse me. It's my first day doing this.
อ่า ช่วยขอโทษนะช่วยฉันหน่อย
How long have you been working?
<laughs> ผมว่าโทนี่สตาร์กแล้วเปล่า
ฮะ เออว่ะ มันก็เหมือน ๆ อยู่นะ
<laughs>
เออ ผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะ โทนี่ สตาร์ก
How do you keep from going crazy?
แต่ว่าผมก็มองไปอีกอะ เหมือนมาริโอ นะ
On my other job.
And what's that?
Come on, Leo. I don't have all day.
เดี๋ยวเขาเรียวไม่มีเวลาว่างทั้ง วัน
Just give me some time.
เออขอเวลาว่างหน่อย
อืมนี่เอง
แล้วผมทำอะไรเนี่ย ถูพื้นเหรอ
Ah,
ถูเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
should probably not walk on this.
อ้าว แล้วจะเดินไปเข้าไปทำไมวะวินเซนต์
เฮ้ย
จะเดินออก
Hey man, it looks like you
เออพวก
ผมโชว์มายากลอะไรให้ดู
missed a spot.
Yeah.
อ่า ใช่
Seems like I have. Thank you.
You're welcome. Guard!
I haven't
เออ กัด
Broom is busted.
เออ
First time working on
ไอ
Well, don't just stand there. Get a new one.
ไอนี่ไอที่ถูผมอะมันหัก
Sure.
ไปเปลี่ยนดิหุยผมทำมันหักเว้ย
อืม
Yeah, it's my first. And by God, I hope it's the last.
Trust me, I've tried every job in this joint, and this
อะไรอะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
and the smell.
Really?
Really.
อ้าวโอเค
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วผมต้องคุยกับใครต่อเนี่ยอ่ะ
What's up?
นี่นี่
I heard you're the guy who knows how to get things around here.
อ่า ว่าไง
My broom's broken.
เฮ้ย
Well, uh,
ไม้ถูผม อะ
what you want.
มันหัก
Stay here.
เอออยู่นี่ก่อนเฮ้ย
A way out of this shithole?
<laughs> You're a funny guy.
<laughs>
What's your name?
I'm Vincent.
Well, Vincent,
อ๋อ
let me put it to you like this.
นี่
You better get used to
เอาคุณไทยคุณไทยต้องมากับผมแล้วคุณไทยโอ้โหคุณไทยไป
this. There's no way out.
online dating กับพี่ดำอยู่นะ
At least not
ไอ้นี่มันเล่นมุก A way out <laughs>
ยังไงครับ
เมื่อกี้ผมคุยกับมันไปแล้วมันก็แบบเล่นมันจะมีให้เล่นมุกสองอันนะแล้วผมแบบเลือก A way out ไปอย่างฮาเลย
มุกตามชื่อเกมเลยใช่ไหมครับมาครับรีบเลยครับ
เออตามชื่อเกมเลย
ฮึบมาจับมืออือหือ
มันก็ไม่เชิงเป็นมุกหรอกแต่มันเป็นแบบมันเหมือนการล้อเลียนเกมตัวเองนะ หรือยังไงนี่แหละ
You, what are you doing?
เฮ้ยทำอะไร วะ
Nothing. What's the problem?
อะไรมี
เอ๊ะ
ปัญหาอะไร
I got you a new broom. Come here.
อ่ะไม้ถูใหม่เอาไว้เลย
อ๋อต้องหลบได้ด้วย
Now get back to work.
Yeah, yeah.
กลับไปทำงานซะ
โอ้การคนนั้นมันมันจะเห็นครับคุณคุณต้องไปฟาดมัน
ใช่เหรอครับเอาดิ
กระทืบมันเลยเอาเลยกระทืบมันอ้าว
ยู อ้าวแล้วผมทำไงอ่ะ
อ้าวพี่ลุพี่ลุยจิไม่
เฮ้ยหรือว่าผมหรือผมทำนี้เหมือนเดิมวะแป๊บหนึ่งนะ
มันกดขึ้นเลยโอ้สเปคก็หาผมตั้งนาน
ถ้าผมทำหักอีกอันหนึ่งมันจะสงสัยไหม
เอ้าได้มาแล้วตะไบไขควงน็อตข้าวหลามอืม
Got it. Time to head back.
ก็เลยโอเคนั้นต้องลงละตุ๊ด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 
มัน
ไม่มีใครเห็นเลยเนียน
อันนี้เห็นเห็นแน่เลยเดี๋ยวผมชวนคุยได้ไหมเนี่ย
Ah, shit.
โอ้ เวน
Guard's looking this way.
อ่ามันจะเห็นนะ
Leo, distract him,
กาดเนี่ ย
Hey, where are you going?
goddammit.
เฮ้ยอะไร
ลีโอ
Yeah, well, get back to work.
Yeah, yeah.
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
เวรละแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลีโอ ไอ้กาดตัวนั้นน่ะ
ผมไปอยู่ผมไปอยู่มา
It's hot as hell up here.
โอ้แล้วเราแล้วเราลงตรงนี้ไม่ได้
โอ้ย ร้อนนะ
Me, inmate. This uniform is making me sweat like a pig.
อ๋อ
เออเนี่ยมึงไม่ร้อนเท่ากูหรอก
โอเคครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอุ้ย
เออ อุ้ย
ลืมปิดเสียงมือถือโทษครับ
ตึงตึงเลย
ตึงๆเลยแล้วไงต่อ
จะได้เบียร์ไหม
Should get some beers.
What?
เอ้า ไปยัง
You know, some
อะไร
ไงต่อเนี่ย
nice cold beers. That'd cool us down and make the days go by faster.
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมอ่าน
ใจเย็นนะครับใจเย็นถ่วงเวลาให้หน่อยครับ
นั่นก็จริงนะครับ
So,
อ๋อมา
อืม ตรงนี้นี่เอง
Think this is a restaurant?
คิด
เอาละถึงเวลา
คิดว่าจะเอาเบียร์ได้หรือไงวะมึงไม่ใช่ร้านอาหารนะเว้ย
อืม โอเคเปิดเรียบร้อยเอาละ
ได้ไหมครับ
ลาก่อนลีโออึ
All right, time to find a way back out again.
โอเค
เดี๋ยวผมต้องมาเปิดให้ไหม
ต้องเปิดประตูโอเคต้องเปิดประตูใช่ไหมครับมาละ แงะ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 
อ่ามา
โอเคมันล็อก
Leo, can you help me out?
ปึ๊บ
เดี๋ยว
Give me a minute.
อ่าช่วยฉันหน่อย
Break open the lock.
มา ผมช่วยแล้ว
อ้าวโอเค
เปิดมา
จ๊เอ๋ว่าไงตัวเอง
Just gotta give it to Fred now.
อ่ะไปไหนหาเฟสนะในเฟสเพื่อนอันนี้เนียนเนียนบอกเลย
เนียนเลย เก่งเจ๋งมากครับ
แล้วเดินไปไหนเนี่ยสองคนทางนู้นมันกลับไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เออ ก็ไอ้นั่นไง ทำเป็นเนียนไปทำงานหรือเปล่า
อ๋อไปถูพื้นต่อ
อืมรอของ
แต่ไม่ถูพื้นไม่มีเดียไม่ใช่เหรอครับ คุณทำหักไปแล้วไม่ใช่เหรอกระดึงมองหน้ามองหน้าหาเรื่อง
<laughs>
Hey, Leo.
เฮ้ยเฮ้ยเลียว
What's up, Fred?
ว่าไงเฟส
Got something special for you.
อ่ะของขวัญพิเศษ ต้อนรับ
You like it?
ปีใหม่เอาไปเลย
Sure will.
เออ ขอบคุณมาก
อืมต้อนรับปีใหม่ซะด้วย
<laughs> หุย
โอเคได้ตะไบไขควงมาเรียบร้อย
ก๊อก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 
เคาะทำไมคนกำลังนั่งอ่านพระบุตรพระจิตอยู่เอ้าแล้วมันหายไปไหนวะ
<laughs> บทพระจิตอะไร
เอ้ามันหายไปไหน
เรามีงานสำคัญ
พระบุตรพระจิตผมหายเดี๋ยวผมสงสัยว่าทำไมมันหายไปไหน
อะไรอะไร
พระบุตรและพระจิตของผมหายไปไหนเนี่ย
เอานั่น
มันห้อยอยู่ตรงเนี้ยชิบหายแล้วโดนผีหลอกแล้วไม่อยู่แล้ว
คุณไม่เชื่ออะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เราต้องมองต้องมอง
อ๋อ
อืมเป็นตำรวจผมหล่อปะ
Excuse me.
อุ๊ยดิแท็ก
มาช่วยผมหน่อย
ดิแท็ก
อะไร
แป๊บนึงนะ คุณดิแท็กอยู่
มันมีลูกแค่อยู่
I'm freezing. Could I have some extra sheets?
อ่
No, it's not gonna happen.
เอ้ยเฮ้ยกูมัน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับเนียนเนียนก่อนครับเนียนก่อน
ไม่มีอะไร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 
อืมอืมโอ้ผมมอง
Doing up this late?
เฮ้ย นอนดึกจังวะเฮ้ย
Stop busting the man.
มึง
Not doing anything.
เลิกยุ่งกับกูได้แล้วได้ไหม ไม่ใช่งานของมึงแท้ๆนะ
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
ไปแล้วทำอยู่ทำอยู่ อย่าอย่าเลี้ยงผม
ผมบอกเร็วเลยเร็วเร็ว
อย่าเลี้ยงผม
เร็ว
อึ๊บมา
โอ้โหทาง
อุ้ย อะไรอะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แล้วผมต้องกดยังไงวะเนี่ย
กด
อ๋อ
อ๋อต้องกดแบบนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ หมุนเหรอ
W A S D A V S D A V S D
เป็นวงกลมอุ้ยเฮ้ย มันจะมาแล้ว เร็ว อิลิโอ
เร็ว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 ลีโอมันมาแล้วมันจะถึงประตูหน้าแล้วเนี่ย
ขออีกนิดนึงขออีกนิดเอ้ย กูไปแล้ว กูไปแล้ว กูกูไม่รอแล้ว
นี่ นี่เร็ว
กูไม่รอแล้ว
อ่ะมาคุยกันหน่อยลูกพี่
เออดิแท็กได้ว่ะ
Yeah?
ใช่
ไปไปไปโคสลิปก็ว่าไป
Tomorrow.
No.
You sure?
ไม่
มา
ใช่แกแน่ใจเหรอใช่ไปนอนไป
Yeah, go to sleep.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายแน่กูตายแน่
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
กูตายแน่
Go to bed, inmate.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย
Leave me alone.
โอ้โหยังรอดได้ไงเนี่ย
เหี้ย กูอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณคุณ
ใครวะใครวะเอา
คุณมีคน
ใครมันมาวะกูคิดว่าเราอะไรชิบหาย
ลุงมาริโอมา ผมไม่ได้แล้วผมต้องโฟกัสจอตัวเองแล้วผมไปดูโฟกัสจอผมไม่เห็นอะไรเลย โอเค
มัน
มาครับคุณลีโอคุณลีโอมาแล้ว
มันต้องดูซ้ายขวาแล้วอุ้ยแป๊บนึง
ลีโอ มาแล้ว
เฮ้ยคุณคุณรอดได้คุณรอดคุณรอดไปก่อนได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้ผมรอให้มาคุยรอบแรกผมจัดเอง มา
Excuse me.
เออช่วยฉันทีอะไร
What?
อืมไอ ใช่ชาร์จอ่า
Freezing. Could I have some extra sheets?
No, it's not gonna happen.
ตอนนี้หนาวอ่ะขอฮีเตอร์ไม่ได้ได้ไงสักตัวเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
มา
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มาไงครับ
What are you doing up this late?
ทำอะไรดึกดื่นวะ
Busting my balls, man. I'm not doing anything.
โอ้ย เรื่องของกูเออ
โอ้ฝั่งนู้นมันมีการ์ดอีกคนนึงนี่หว่า
ใช่ครับ
ต้องดูทั้งสองฝั่งเลย ให้ตายสิ เงี้ยนะครับจังหวะนี้เอาเร็วๆครับ เอาเร็วๆครับ
ได้ครับ speedrun เฮ้ยเชี่ยกูกดผิดไอ้บ้า
เอาแล้วคุณไปประกอบกับประกอบ
<laughs> เลื่อนจนข้างล่างรู้แล้วมั้งทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยไขครับไขคนนี้ยังไม่มา แต่คนฝั่งฝั่งขวาผมกำลังจะมาฝั่งซ้ายมาฝั่งซ้ายก็มา
แป๊บนึงขอนิดนึง
ฝั่งซ้ายมาแล้วฝั่งซ้ายมาแล้วฝั่งซ้ายมาแล้ว
ขอนิดนึง ขอนิดนึง ขอนิดนึงกูกูปิดแล้วกูปิดแล้ว
ฝั่งซ้ายมาแล้ว
อ๋อต่อ
เออ
อืมลุ้นยิ่งกว่าเกมผีใช่ป่ะ
เก็บผี แล้วมันเดินมาอ้าว
ไง
สงสัยพี่เขาอยากดู เขาอยากดูหน้าหรือเปล่าว่าหล่อแค่ไหน
เออ รอ รออากาศแล้วกันนะครับตอนเนี้ย
อ้าวมาหาเราอีกแล้ว
Go to sleep.
เฮ้ยไปนอนได้แล้วแกแหละ
I'm just gonna take a leak.
อ่าเข้าใจแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วนี่แหละเออ เออ
เกือบแล้วกู ไป
ไปไกลๆนู่นมึงไปไกลๆนู่นเลยไอ้มาริโอ
ไปไป ไปไกลเลย ยังไงเนาะ
เฮ้ยฝั่งขวาผมก็เลยจะมา
จิ้มจิ้มจิ้ม
สิบแปดนาฬิกา
จิ้ม
อ๋อแต่มันก็ยังอีกไกลอ่ะดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เพิ่งไปฝั่งนี้เพิ่งมา
ได้ครับ จิ้มอยู่ครับผมจิ้มอยู่ผมจิ้มอยู่
ฝั่งนี้เพิ่งมา จิบจิบไปก่อนครับจิบไปก่อนยังไม่ถึงไหนเลยครับยังไม่ถึงประตูหน้าเลย
ผมกำลังสร้างกำแพงวัดอยู่ครับตอนนี้
ไอ้นี่ยังไม่ถึงประตูหน้า ตอนนี้ดูแถวประตูนู้นอยู่ อันนั้นยังไม่มาเอ้ยแต่ฝั่งนี้รู้สึกเหมือนจะขยับมาแล้ว
คุณคุณถ่วงได้ครับคุณถ่วงได้เชื่อผม
มันขยับมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยให้เออมาตำรวจมาคุยผมมา ผมรูปหล่อ ผมผู้ชาย
Guard, do you have a second?
ไปไปปิดปิดปิด
อ่าการ
เออ
เออ
งานดีไว้กู
ดีอ่ะ
Tomorrow visiting day?
No.
สุดสัปดาห์นี้ทำอะไรวะ แน่ใจนะใช่ไป
Yeah, go to sleep.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูเกือบให้ตอนนั้นกูกูไม่มา
นอนไป
อะไร
ใจเย็น ใจเย็น
Go to bed, inmate.
เอ้ยกูยังไม่ง่วงไง
Tired. Leave me alone.
เฮ้ยฉันยังไม่ง่วงเว้ยยังไม่เหนื่อย เอ้า คุณทายครับคุณทาย
เอ้า อะไรครับ
คุณทายครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นครับ
คุณทายครับคุณทาย
ต้องกดตรงนี้ต้องกดตรงนี้อ่ะส่งมาครับ
เอาเลยเอาเลยกดกดซ้ายเออนั่นแหละครับ
โอเคครับโอ้โห
อ่า
ได้ครับ
สลับหน้าที่แล้ว
อ่าสลับหน้าที่กันแล้วชิปหายแล้วกู อุ้ยโถส้วมมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยโถส้วมนี้ เดี๋ยวผมแงะดูก่อน
อึ๊บ เงี้ยเลยครับ
เขาอาจจะซ่อนหมูปิ้งไว้ในนี้ก็ได้
เริ่มมามามาได้ครับไปต่อเรื่อยๆครับผมว่าอันนี้สามารถถ่วงได้
โอเค โอเค อันนี้ทำไงเนี่ย
อันนี้ก็
นี่เหรอ
เอ่อพิมพ์วนครับนั่นแหละครับ
อ๋อ
มา เอาชวนคุยไงวะ เออนี่ดิสแท็กเฮ้ย การ์ด
What do you want?
ต้องการอะไร เอ่อ ถูกผมถ่วงนี้ให้ มา
I want to ask a question.
โอเค
ถามหน่อยดิ
Now.
อะไรอีกอะ
Uh, how much do you make an hour?
เปิดแล้ว
เออได้ชั่วโมงเท่าไหร่วะ เป็นการอะเฮ้ยออก
More than I make being.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูปิดกูปิดเลย
ออกออกออก โอ้โห แม่ง
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่ะเออเดี๋ยว
โอ้ย
All right.
ไปนอนหรอก
Just go.
เหี้ยเอ้ยแม่ง
เดี๋ยวไปนอนหรอกนะเฮ้ย
แม่ง ผมได้การยิงมากอะมันตอบทีแล้วมันเดินเลย
อุ้ย คุณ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 คุยกับมันไป
พอผมดูให้อยู่
คุณคุณไอ้ฝั่งดูฝั่งนี้อันนี้อะไรอ่ะกด E อ่ะกด E ค้าง
อีอีลุยำยำครับยำยำเลย
เอา E ย้ำโอ้ยมึงจะต้อง E ย้ำๆอีกเหรอ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไม่กดค้างวะ กูปวดนิ้ว
<laughs>
มึงก็แค่เร็วๆหน่อยสิว่าพี่เซน
เริ่มมาแล้วครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวถึงประตูก่อนครับมันถึงประตูก่อน
ไปต่อเรื่อยๆครับไปต่อเรื่อยๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมถึงประตูเดี๋ยวผมบอกนะโอเคไปเลย
เฮ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วเออเออเป็นไง
เออ
เป็นไงครับผมรูปหล่อไหมครับ ผมหล่อมากคุณตำรวจรู้ไหมผมหล่อมาก ผมนี่ดาราเกาหลีอะเกิดเลยนะ
ดาราเกาหลี
ไม่คุยอะไรด้วย ไม่คุยด้วย
เฮ้ย ฟังผมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดู ก่อน
Bed, inmate.
ไปนอน
I don't want to sleep. Just leave me alone.
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบแล้ว
วิผมยังไม่ได้ทำอะไรผมดูก่อนพฤติกรรม
อ๋อพฤติกรรมสังเกตนะครับ
ทำไมมันเดินมาพร้อมกันวะ
จริงครับ อะไรมึงวะ
Hey, guard.
กัด
What do you want?
ต้องการอะไร
กาดมาแล้วกาดจังหวะนี้อูลุยต่อเลย
My bed's broken.
เตียงฉันพังว่ะ
Me to do about it.
แล้วมึงจะให้กูทำอะไร
I want to fix it.
ก็ไปซ่อมสิ
My problem.
ไม่ใช่ปัญหากูเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วปิดแบบเร็วมันไงครับโอ้โหผมหล่อแบบเกาหลี
Sleep.
อือหือ
เลย
I'm not tired.
ยังไม่ง่วง เฮ้ย
เอาเลยเอ้ยยังยังยังเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหย
เออ โอ้โหเกือบเกือบแล้ว
มันเล่นแง่เว้ยมันเล่นแง่เว้ย
เป็นไงเพราะผมหล่อไหมครับเออส่งหน้าผมเยอะๆนะครับ
อือทำคำถามเดิมนี่มีพิรุธนะเนี่ย
อืม
อึ๊บ
Go to bed, inmate.
Go to bed นะ inmate นะ
I'm not bothering anyone, am I?
อย่าให้มันเดินไปก่อนนะ
เฮ้ย
Man.
ให้จังหวะนี้แหละ
อย่ากวนใจกูได้ไหม
จังหวะนี้แล้วกูหันหลังเลย
รีบเลยครับรีบเลยครับ
รีบเลยรีบเลยก่อนไอ้นู่นจะมา
<laughs> เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นั่นจะมาครับ
รีบเลยรีบเลยเงี้ยเงี้ย
ยังไงก็ทันว่ะผมว่า
เงี้ย
เออ
เออได้แล้ว
งานสวยอันนี้
โอเคเอาปิดแบบเนียนๆ
Hey, Leo.
เฮ้ยเร็วว่าไง
I'm done.
เรียบร้อยแล้ว
Let's wait until the lights go out.
มา รอจนกว่าไฟจะปิด
อือ
<laughs>
ในคุกมันไม่มีกล้องเลย
ไฟปิดเอ่ออันนี้ถ้าที่ผมเดานะเป็นคุกแบบเวอร์ชั่นที่แบบ ปีเก่าๆเลยอะครับ เพราะคุกสหรัฐสมัยนี้มันก็เริ่มมีเป็นห้องเป็นอะไรที่มันไอ้นี่กว่านี้แล้ว
โอ้โห
มันแล้วแต่บางที่ด้วยประเด็นนะครับ
อย่างนี้นี่เอง
Ready? Yeah.
พร้อมยัง
Okay.
โอเคไปเลย
มาพร้อม เพราะว่า
ไปกันเลยดีกว่า
รัฐบางรัฐเขาก็ได้งบมาไม่เหมือนกันมันก็ feel เหมือนจังหวัดบ้านเราครับ
อย่างนี้นี่เองผมก็ว่าอยู่ เพราะว่าผมบางทีผมเห็นแบบอะไรนะคุกบางที่เขาก็มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับอ่ามันส่งผลเรื่องปีด้วยเรื่อง แล้วแต่ที่ด้วย
The smell, man.
โอ้ยกลิ่นบ้านี่กูไม่ชอบเลย
อืมนี่มันกลิ่นปิ้งหมูไม่ใช่เหรอ
กลิ่นตูดผมเองครับ
เอาเอาโอ้โห
<laughs>
ลุกสิครับ รออะไร
ผมอยากรู้ว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้มีอะไร
ค้างไว้ตรงนี้คุณทายจะขึ้นได้ไหม
สำรวจ สำรวจผมขอสำรวจนิดนึง เฮ้ย โอ้โห
<laughs> เกมนี้มีแต่ตูดเว้ย
กลิ่นนี้มันมีแต่ตูด
อืม
ทางนู้นไปไหนได้เนี่ยเอ้ามาทางเดียวกันนั้นเราสวน
อุ๊ย
โอ้รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่มาทางนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
Vincent, come over here and help me.
วินเซนต์
แป๊บนึงฟาร์มก่อนดิ
วินเซนต์
ฟาร์มอยู่
ไม่ใช่เกม อาร์ พี จี เราหลบคุกกันอยู่
เอาเหรอ ทางนี้ไปไหนได้เนี่ย ฟังไปไม่ได้
ไม้กั้น
นานยังเนี่ยยืนนานยัง
<laughs>
เออ เอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เออโอ้โหกล้ามผมนี่เป็นมัดมัด
Able to stop the fan with this.
มาเรามาหยุดไอ้พัดลมนี้ได้
อ่ะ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 
ผม ครับ
พัดลมไหนครับ
นี่ครับ ฮัตเอ่อฮาตาเละครับ
นั้นลุยเลยครับลุยเลยครับ
I can't hold
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
โอ้ยผมมีแรง
Don't let it go.
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
<laughs> เดี๋ยวโดนหนีบแล้วเร็วเดี๋ยวโดนหนีบ
ใจเย็นใจเย็น
เออ
โอเค
Down the fan from where you are.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Come and help me.
เอาเวแล้วแล้วผมจะไปยังไงเนี่ย
โอเคมันยังไปไม่ได้โอเคแล้วต้องหาอะไรอื่นมาหยุดพัดลม เฮ้ยเอาแบบโบโล ตอนนี้มีอะไรเอ่ยนี่ไงเจอแล้วของดีมันอยู่ตรง นี้นี่เอง
All right, it's shut down. You can go through now.
เอาละ
หุย ขอบคุณครับ
เรียบร้อยละ เข้ามาได้เลย
อืม อาริงาโตะครับ
ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้าไม่ไม่ใช่
ประเมินพลังค่าต่ำไป
คนละเรื่อง
หุย
เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้มันกดจี
โอ้โหเวรละ
คุยกันด้วยด้วย
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเห็นแวบๆโหลึกนะเนี่ย
It's a long way down.
ลึกเหมือนกันใช่
ไปก่อนเลยดีวะ
Get down.
<laughs> ให้โดดไปตายเรื่องไงครับเนี่ย
เออนายจำได้ไหมตอนนั้นที่เราเล่นเอ่อ Content Warning อ่ะ
Hold on.
โดดที่สูงที่ไหนก็ไม่ตายนะ
แต่มันคนละเกมกันไงประเด็นลงไปขาหักขึ้นมาตายได้บอกไว้ก่อน ทางนี้
เดี๋ยวนะเรียวกับวินเซนต์มันไปเล่น Content Warning มาตอนไหน
นั่นสิ
Check this out.
What do you think?
ดูกันดีกว่าคิดไง
I'm thinking sheets.
คิดว่ามันรอดไปได้ไงเอ้ยไม่ใช่
All right.
รอด
I hear it.
นั่นแหละมีมีแผนอยู่นั้น
We need to find a way into this room.
มาหาทางไปเข้าห้องนี้กันดีกว่า
Once we do that, we can get the sheets in here.
ห้องอะไรอ๋อ
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
อ๋อปัญหามันอยู่ที่ว่าห้องเนี้ย
Sneak in somehow?
เอ่อ
Yeah,
พวก คุกพวกอะไรเงี้ย
but we're gonna need to get a hold of the laundry cart.
พวกโจรเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกพวกนักโทษอะเข้ามาไม่ได้
Once we have the cart,
โอ เค
อ๋อ
one of us has to hide in it.
มัน เป็นช่วงเวลาซักรีดพอดีที่เราจะหาโอกาสเข้าไปได้
Guard will inspect it and then bring it to the back room.
อ่าแล้วเราก็
What do you mean you're
จะเอาของพวกนั้นที่เราต้องการอะ
Don't worry about it, it won't be too hard.
เอาออกมา
As long as we cover in some sheets, we should be fine.
เอาเถอะ มันไม่ยากเกินไปหรอก ทุกอย่างมันจะต้องราบรื่น
เอา
อ่า
อย่าบอกว่า <laughs> ตัดมาแล้วเหรอ
ใช่ครับตัดมาครับ
โอ้โหเร็วจังอะ
feel ภาพยนตร์ครับแนวนี้
โอเคพยักหัวแล้วพร้อมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่
อืม
ช่วงแรกช่วงแรกเป็นความมันช่วงหลังเริ่มต้องไขปริศนามากขึ้น
ใช่ครับโอ้อะไรวะ
เฮ้ย ยื่นมือห้ามญาติซะด้วย
Damn, this is quite a machine.
ป้าเอ้ยนี่มัน
Piece of shit if you ask me.
เรื่องจากที่เขาเจ๋งเลยเพื่อนเอ้ย
You seem to be having a great day.
ขอกูหน่อยสิ
You got that shit right. You're looking at a free man.
Look good to me อ่า
Oh shit!
Looks good to me.
Yep.
Look at these things the wrong way, they break down.
ไอเสียงอย่างกับ ซี เจ
<laughs> ซี เจ
นี่รู้ ซี เจ มาพากเองซะแล้วเราต้องตามหาอะไรวะเนี่ย
อืมภารกิจมันบอกแค่ว่า
อ่ะตอบได้
ให้เข้าไปที่ห้องข้างหลัง
เอ้า
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
Hey,
เฮ้ยไอ้ผอมเฮ้ยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไง
I need a laundry cart.
เฮ้ย ขอ
Uh, can I have your number, please?
ขอไอ้นี่หน่อยเขา เรียกว่าอะไรนะ
What do you need that for?
That's rules and regulations.
คาร์ดที่ไว้ขนผ้าแล้วมันต้องการหมายเลขเรา
Nothing I can do.
ด้วย
It's the cart, man.
ก็แค่รถเองนะ
I need your name and number.
เอาชื่อและหมายเลขมา
ไม่มีชื่อและหมายเลขด้วย
ถ้าผมทำสิ่งนี้
แสดงว่าต้องไปหามาสินะ
You sure I'm not on the list?
What's your name again?
May I ask you something?
ชื่ออะไรนะเดียว
Uh,
Look closer.
มาดูใกล้ๆสิมีอะไรไม่รู้นี่ไง
it's not here.
หยิบว่าซื่อ
Get over here, you idiot.
ไปเข้าไปข้างในอิซึบุเอ้ย
Now let's get that cart.
มาไปเอารถกันนั้นดี กว่า
All right, thanks.
โอเคแต่ง
กูต่อยเลย
Fill it up with sheets now.
อ้าวเอาได้แล้วเหรอ
เปิดไม่ได้ ได้แล้วครับเหมือนคนเช็คชื่อเมื่อกี้เขาเข้าไปนอนเขาง่วง
ไอ้ผมขอลากหน่อยดิผมอยากลาก
อ่าได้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 อ่า
ลากได้ไหมไอ้เจ๋งว่ะ
เอ
แหมนั่นนั่นเอ้าไม่มันเลยอ่ะโอ้โห
อ <laughs> มันไม่ใช่รถเข็นตามห้างนะผมบอกไว้ก่อน
โอ้โหไม่มันเลย ไม่มันเลยอ่ะเหมือนจะใส่เสื้อผ้าได้อ่ะ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวผมใส่ให้
เอ้าแล้วทำไมมันเปิดได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
ทำไมมันเปิดได้
Can't jump in now. Better find another spot.
โดดเข้าไปไม่ได้ต้องหาจุดอื่น
จุดอื่นก็จุดเมื่อกี้ก็ได้นะครับ
อ่ะ
ไปลีโอมา
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ถอยหลังกันถอยหลัง step ถอยหลัง
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงโอ้โหไม่ทันว่ะ
ชุบมาแล้ว step ไมเคิล step ไมเคิลแจ็คสัน ตึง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 อ้าวตึงตึงตึงอ่ะครับ
ผมขวางกั้นไม่ให้คุณเข้าไปครับ ไหน
ปล่อยเลยถึงก็ปล่อยมือเลย เข้าได้ไหม
นี่ไง
เฮ้ย อย่างนี้ก็มันละไป
Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down.
มันเหม็นมากเลยอ่ะก้มเอ่อ
ไม่ไม่
กดเสียงลงไหม
It's really bad, man, really
ไม่เป็นไร
มัน
bad.
ไม่เป็นไรผมรู้แล้ว
กลิ่นแย่มากพวก
Keep quiet. Yeah, yeah, yeah.
โอเคผมรู้แล้วผมรู้วิธี
Still, the
คุณจะ
แล้ว
smell.
ทำอะไรครับ
นี่
คุณจะกบผมแล้วครับ
นี่เลย ใช่ผมจะกบคุณด้วยสิ่งนี้
<laughs> โดนฝังทั้งเป็นเลยเนี่ย
มา
มันเป็นผ้าไอชีนี่มันเป็นผ้าผมปลอกหมอนเหรอครับ
นี่ นี
Okay, we're all set.
่ เอ้า
Cover yourself.
ได้เหรอ ถามจริง
ได้ละ นี่ไง ผมซ่อนนี้ปุ๊บ
อ๋อ โอเคถึงความมันแล้วมามามา
อ๋อเอาเอาผมคนขับเหรอครับเนี่ยโอ้ย roleplay roleplay
โอ้ยโอ้ยดิบดิบดิบโอ้โห
โอ้ยดิฟดิฟโอ้รถชนแล้วโอ้ยประกันไม่ไม่เรียกจ่าย
โอ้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 เสาเสาเสาโอ้โห
โอ้สะ
ถึงยังเนี่ย
<laughs> ตีนี่ติดเล่น
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วคุณใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ ใส่โม่งเลย
นี่เลย ไหนขอดูหน่อยสิ อืม
Okay, see what we have here.
ถ้าผมเปิด <laughs> อะเจ๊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 
All right, let's
<laughs>
get out of the way.
อ้าวถอยไป อ๋อเขาไม่ปล่อยให้เราไป
Okay.
ใช่ครับ
โอเค
Time to get rid of that guard now.
อ้าว แล้วทำไมไม่มีซับขึ้น
เอ้า แล้วแล้วแล้วกูออกได้ไหม เนี่ย
What are you doing? Get the hell back to work.
เขาอยู่ดิ อ่าไปกลับไปทำงานไป
อ๋ออ๋อเกือบออกได้บ้า
โอเคได้ มามามาคุยไปคุยไป
What are you doing? Get the hell back to work.
อะไรของแกวะไปกลับไปทำงานไม่ไม่กลับอ่ะ
But there's a problem with the washing machine over there.
Oh yeah? What's the problem?
มี ปัญหาเครื่องซักนั่น
It's, uh, broken. I don't know.
มันพังไม่รู้สิ
อืม
Doesn't look broken.
มันก็ไม่พังนี่หว่าเลิกโกหกแล้วพ่อแม่ไม่สอนมาได้ไงวะไป
เอา มันไม่พังเหรอ
เฮ้ย
อ่ะคุยใหม่ก็ได้ มา
What are you doing? Get the hell back to work.
เฮ้ย
มามามาคุยใหม่คุยใหม่ลองใหม่ก็ได้อ่ะอันนี้แล้ว กัน
But can't you see there's a fight going on over there?
แป๊บนึงนะผมขอดูมุมมองผมก่อนอันนี้ผมต้องทำอะไรเนี่ย
Where?
The people over there.
ไหนล่ะ
Steel sheet
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง
They're not fighting.
ไหน
Stop lying and get back to work.
<laughs> สรุปคือต้องการให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนแล้วเนี่ยโอ้โหได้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 
วิ <laughs> อย่าบอกนะจะไปเป็นเสี้ยมให้เขาอะ
กูเปิดละ เอาเสื้อผ้ามา แล้วหลังจากนั้นเราก็ ใส่มันเข้าไป
ผมว่าผมโดนเจอแน่เลยเอ้ย
แล้วก็ ซัก
First time I've seen someone smile in here.
Yeah, it's because I'll be a free man this week.
ผมอยู่นี่ ครับเอ้ย
That's great.
It
เอ
กูจะโดนเจอไหมเนี่ยกู้
is.
ย
จะโดนเจอไหมเนี่ยกูจะโดนเจอไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วดีครับคุณใจเย็นก่อนนะ
You got any family on the outside?
Nope. I'm just gonna get drunk and hit up the strip clubs.
But I'm guessing you can't do that for the rest of your life.
ผมผมอยู่ตรงเนี้ยผมว่า
Why not?
คุณน่าจะเข้ามาได้หรือเปล่า
There are plenty of strip clubs out there.
All right then.
เดี๋ยวรอก่อนครับ
Have fun.
ผมหาวิธีไปก่อน
I will.
มันมีอยู่สองอย่างคือทำให้เกิดการต่อยตีกับเครื่องซักผ้าพัง
<laughs>
โอเคกูพอรู้แล้วว่าทำพังยังไง
คุณไทยเป็นเด็กโกหกเลยครับเนี่ย
เอา ละ
หึ
ถึงเวลาแห่งความมันกันแล้ว
อย่าบอกนะไม่ใช่เป็นเด็กโกหกแล้วเนี่ย นั่นไง
อืมถังเดียวมันคงไม่พอ มันคงสักสองถัง
<laughs>
ไอ้สองถังไม่พอมีถังเพิ่มไหม
ดัมเบอร์จัมโบ้
เราไม่ให้เกิดการต่อยตีด้วยกันนะเราไม่ใช่คนรุนแรง
อ๋อไม่ใช่หัวรุนแรง
เอาไอ้บ้าได้แค่ถังเดียวเออเอาถังเดียวก็ถังเดียวกูวางแล้ว แล้วกดทำงานไงเนี่ยอันนี้เหรอ
นี่ไงทำงานของทำทำลายของรัฐดูหน้าไว้
อืมกดเลย
<laughs>
เออคุณตำรวจคือมันเสีย
Broken again? What are you manufacturing of these machines?
พังอีกแล้วเหรอ วะ ไอ้เครื่องบ้านี่มัน
Damn it.
พังง่ายจัง
เอาเปิดประตูให้หมดเลย
ผมจะเปิดยังไงอะ
มันล็อกอะ
แป๊บนึงไอ้นี่มา
It's locked.
มันล็อกอะ
แล้วผมเปิดไงอะ steel sheet
ทำยังไงวะ
อุ้ย
Steel sheet เหรอ
ของผมของคุณนะต้องมาหาผมแต่ว่า ผมจะเปิดยังไงอะ
ขอหยิบก่อนนะคุณตำรวจแป๊บนึง ขอหยิบวางที่อื่นก่อน
อ๋อนี่ไงเอา
อ่ะไหน
นี่นี่นี่เอ้าทำไมผมเปิดไม่ได้วะ
เอ้า
แล้วผมจะวางไอ้ผ้านี้ยังไงวะเนี่ย
<laughs> นั่นสิคุณมาถือมันสักพักแล้วนะ
เฮ้ย
เร็วนะครับคุณตำรวจเขาดูอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเปิดแล้วไม่ผมไม่สนใจผมเปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมครับ วิ่งสี่คุณล้อมแล้วเอ้ย
เฮ้ยเอามา
ชเว บมาแล้ว
ไปแล้วผมวิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแอบก่อน
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ มันเพิ่งไปครับใช่ครับ
มาได้เลยใช่ไหมครับ มาแล้วมาแล้ว โอเค
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ลุกสักที
มา
There's the vent. Now we need to put the sheets
เนี่ย มีช่องระบายอากาศ
โอเคได้เลยครับเพื่อนไป let's go
Come on, hand me some sheets.
อ๋อ
Yeah, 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 I'm coming.
มา
ไปเดี๋ยวส่ง
มาส่งมือมา ส่งอะไรก็ได้มา
ผ้าปูที่นอนไปให้ อึ๊บ
อ่ะส่งมาเลย อืมยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมพระรามแปดครับ
อ่ะมาอีก
เอาอีกใช่ไหมครับ
เอาปิ้งหมูมาด้วย
ปิ้งหมูมาเอาอะไรใน
ผมหิวแล้ว ผมเริ่มหิวแล้วผม
ห้องซักอบรีดเนี่ย เอาไหม
ส่งรีบปิ้งหมูได้เลย
<laughs>
จังหวะนี้นะ ครับเราจะต้อง
Give me some sheets, will you?
Yeah, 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 I'm coming.
มีไหมวะ เวรกรรมแล้วอย่าบอกนะไม่เอาจากรถคาร์ดอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไอ้ที่ตกพื้นเมื่อกี้อะคืออะไรอะ
ไหนไหนครับ นี่เหรอ
นี่ไง
อ่า อึ๊บ
เอ๊ะ อ่ะวาง
เอาอีกไหมเนี่ยอ้าวพอ
อ่าเสร็จแล้ว
ไป จุดยามันอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ก็ต้องกลับออกไป แบบนี้อ้าว
อ้าว
มันไปกันอย่างนี้เลยตอนเข้าก็ท่อลำบากลำบาก
มันออกกันยังไงวะ
ตอนออกก็ออกง่ายง่าย